โอเคก็สวัสดีด้วยนะวันนี้เนี่ยอยู่ในรายการ Dark Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำหน้าปกรูปนะครับ นี่ครับก่อนอื่นให้เปิดโปรแกรมสร้างรูปภาพก่อนนะครับ นี่เลยครับ นี่นี่ จะมีรูปเลือกอยู่ครับนี่ครับ เต็มหมดเลยครับ ผมคือต้องไปโหลดมาก่อนนะครับ อันนี้คือโหลดมาแล้วครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเต็มเต็มเต็มจอเลยแล้วกันครับ โอเคนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวนะครับ ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยให้ตายสิเฟลวินโด โอเค ก่อนอื่นก็มาดูตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับแถบข้างบนครับ นี่ครับ กด Open ปึ๊บแล้วก็ให้เลือกรูปภาพที่ต้องการครับ ผมต้องการรูปเอ่อรูปนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ที่จริงแล้วมันจะเป็นอันนี้นะครับ นี่ครับกดเข้ามาเป็นอันนี้แบบนี้ครับ นี่ผมเพิ่งไปสร้างมาครับและนี่ก็ นี่ครับดูตรงนี้นะครับ ตรงแถบนี้นะครับ ให้กดที่ยางลบนะครับกดแชร์ไว้ เออโอเค แล้วก็กดตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้ครับ นี่เลยครับ นี่เลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค แต่ว่ามันจะลบไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นให้เรากดอีกครั้งหนึ่งครับ เอาอันแรกครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับ แล้วพอเสร็จแล้วนะครับ ไปกดรูปข้างบนครับ แล้วก็ลากมันไปข้างในนี่ครับ แล้วก็เอามาวางครับ มันจะมี มันจะมีหลายอันนะครับที่วางไม่ได้ครับ ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ ครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ สามารถสร้างง่ายๆครับ คือถ้าแบบสร้างเอาง่ายๆก็แบบนี้เลยครับ นี่ครับ ก๊อปมาวางแบบนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ครับ งั้นผมเอาชื่อรายการผมแล้วกันนะ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือถ้าหลายคนมันจะติดสีไม่ได้นะครับ ให้กดเข้าไปที่คำว่า เอ ไอ นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ขอบด้านขวาครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็สามารถเลือกสีได้ แล้วก็ผมจะเอาไปสีฟ้า โอเค สีฟ้า แล้วก็ ระดับ เอ ไอ ก็เจ็ดสิบสองครับ เก็บออกไปครับ แล้วก็พิมพ์ที่รายการครับ แล้วเกมเมอร์ครับ เกมเมอร์ทีวีครับ นี่ครับ แล้วก็ ถ้ามันไม่ได้นะครับ ก็กดตรงนี้ครับ ขยายครับ โอเคครับ ก็สามารถปรับแต่งเป็น สาม ดี ได้ครับ โดยการนะครับ นี่ครับ มาดูแถบด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ กดที่ สาม ดี ครับ กดที่คำว่าคราฟครับ แต่อันนี้กดไม่ได้นะครับ ก็นี่ครับ มันมีวิธีแก้อีกหนึ่งวิธีครับ นี่ครับ สาม ดี ครับ สามารถกดเข้าไปได้นะครับ นี่ครับ ก็รอมันโหลดครับ รอมันโหลดเข้าไปครับ รอมันค่อนข้างแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับพอเสร็จปุ๊บก็สามารถปรับแต่งได้ว่าไอ้นี่มันจะสูงขนาดไหนนะ โอเคนะครับ จริงๆแล้วนี่มันสามารถสร้างวิดีโอได้ด้วยนะครับดูแล้วแถบด้านขวานี่ครับเลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ แคมครับตรงนี้มันก็จะขยับนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรเป็นพวกโปรแกรม สาม ดี ครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่ครับหันมาด้านขวาครั้งนึงครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ให้กลับที่ refresh เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ จำไม่ผิด <laughs> เดี๋ยวบอกนี่เริ่มเริ่มเริ่มมั่วแล้วครับแป๊บนึงครับ ขอเปลี่ยนก่อนนะครับเอาออกก่อนครับ จำแล้วครับ มั่วแล้วมั่วแล้ว เดี๋ยวนะ <laughs> นี่ครับสามารถหมุนได้หมุนได้ แบบนี้นะครับ ก็นี่ครับนี่ครับแค่นี้ครับ หมุนได้แล้วครับ โอเคนะครับแล้วก็ให้กดตรงนี้ครับ ถ้าตรงนี้มันไม่สวยเท่าไหร่นะครับให้เอา ให้กดที่ สาม ดี มาครับกด คือมันกดไม่ได้แบบนี้ครับ กดถูกต้องไหมครับโอเคครับ ตรงนี้ก็เอาเป็นคำว่า Like กับ Subscribe แล้วกันครับโอเคครับ Like Like S U B ครับ เออ R C I B E ครับ Subscribe ครับ ตรงนี้ครับให้เลือกสีครับผมเอาเป็นสีแดงแล้วกัน สีแดงตรงนี้ก็เป็นสีเขียวแล้วกันครับ โอเคครับสีเขียว เขียวไม่ต้องคือต้องการแล้วแต่จะสีใครจะชอบนะครับ นี่ครับ แล้วก็ให้กดที่ สาม ดี เหมือนเดิมครับ ตึ๊บ แค่นี้ครับแล้วก็รอรอโอเคหมุนมันครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ขอบเกินครับมันเลยหมุนยากครับ อืม ส่งอีกนิดนึงโอเค แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่นะครับ เป็นรายการนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ สามารถปรับแต่งได้ครับตรงนี้ครับ นี่คือผมจะเขียนเป็นชื่อรายการ รายการอันเล็กผมนะครับ คือนี่เป็น ชื่อช่องชื่อช่องของผมนะครับ กับปรับเป็นสิบแปดหรือสามสิบ นี่ครับตรงนี้นะครับ ถ้าสิบแปดมันจะเล็กเกินไปนะครับ นี่ครับ นี่ชื่อรายการผมนะครับ Gamer ที วี ครับ นี่คือชื่อรายการของผมนะครับ โอเคครับปรับไปขยายมันไปครับ ตามใจชอบเลยนะครับ คือแต่ที่มันเป็นสีดำครับผมไม่ชอบครับเพราะฉะนั้นครับนี่ครับ <laughs> เรามีวิธีแก้แบบโหดๆหนึ่งครั้งหนึ่งด้านทางทางเลือกครับนี่ครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยไปเลยนะครับนี่ครับเตรียมที่วิธีวิธีทำง่ายๆนะครับ นี่ครับ นี่นี่ แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับนี่ครับเป็นเมาส์ปกติแล้วกันครับ นี่ครับ มันปกติที่ไหนเรามาบ้าดิเนี่ย โอเคนะครับ นี่ครับ ก็ค่อนข้างสวยใช้ได้นะครับ โอเคครับ โอเค เอาไงล่ะครับ ก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่คือโปรแกรมอัดที่แท้จริงนะครับ อันนี้อัดได้หกนาทีครับ โอเคครับ มินิแคมครับ อย่าลืมนะครับ โหลดได้นะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็สมัครง่ายๆครับ จบรายการแค่นี้ก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ